Korn and Grace Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
อ๋อวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเฮียเกต
บึงสีฐาน
เมืองสีฐานนะคะมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานกันนะคะ
ว้าวโอเคครับวอร์มก่อนไหมครับ อากาศสดชื่นมากเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Korn and Grace Family วันนี้ น้องเกดกับเฮียกรกับป๊าป๊านะครับจะมาปั่นจักรยานรอบบึงสีฐานนะครับ
ว้าววันนี้เอากี่รอบครับ
5 รอบ
วันนี้ตั้งเป้าหมายว่ากี่รอบครับ
5 รอบครับ
5 รอบเลยเหรอครับเฮียกรเหรอครับ
ไปนู่นแล้ว
ไหนเฮียกร เอาไปแล้วโอเคบ๊ายบายครับ
ไม่ต้องรอบตรงนี้
บรรยากาศดีมากเลยนะคะบึงสีฐานมขนะคะ เห็นวิวหลังเต่ากับวิวน้ำด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ว้าวรอบที่เท่าไหร่ครับเนี่ย รอบแรกครับเป็นไงบ้างครับ โอเคลมเย็นไหมครับ
เย็นครับ
โอเค
แต่เมื่อยหลัง
เดี๋ยวเมื่อยหลังตัวตรงๆนี่ครับไปรอบที่สองมาได้ เอาใครจะถึงมามาก่อนกัน แต่มือแต่มือ โอเค โอ้ ปั่นไม่มีมือก็ได้ ว้าวเฮียกรนำที่หนึ่งอยู่นะครับแต่มือครับ เอาพักก่อนโอเคครับ รอบที่สองแต่มือครับ อ้าวทุกคนหมดแรงทำไมป๊าอยู่ที่สามอ่ะ ไหนโชว์ปล่อยมือหน่อยครับ โอ้ แต่มือโอเคเอาวันนี้ล่ะครับ แต่มือครับ โอ้ โอ้น้องเกดล่ะ
12 แคลอรี่เอง
ได้เท่าไหร่นะ12แคลอรี่ กินไป 8,000 แคลอรี่ครับ
รถเหรอ
นี่ไงนาฬิกา
นาฬิกาเพิ่งได้12แคลอรี่แต่กินไป 8,000 แคลอรี่ ของเฮียกรล่ะ โอ้เหงื่อของเฮียเกดล่ะโอ้ ทุกคนต้องการน้ำด่วนครับ อากาศดีนะเนี่ย มาถือให้ ไปรอบที่3สู้ไหมครับ
ตอนนี้
เอาเสียงดังหน่อยครับเสียงไม่ดังเลยครับ
สู้ครับ
สู้ไหมครับเฮียเกส
สู้ครับ
โอเคครับสู้ไหมครับ
มาฝั่งน้ำด้วยอ๋อมันจะหลุดอ่ะ
โอ้มีว่าวนะ
นี่นะครับก็คือว่าวนะครับเรา
ไป
ว้าวเรามาเจอว่าวด้วยนะครับและทุกคนรู้ไหมครับว่า ว่าวเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับนกครับ
ทำไมครับ
บินได้ครับนะครับนั่น
เอาบินได้ ไหนไหนไหนโอ้ว่าวรูปยิ้ม น่ารักจังเลย โอ้วันนี้ลมแรง เอามีตัวเดียวโอ้มีว่าว Hello Kitty ด้วย ปิกาจู มิกกี้เมาส์
มีไอติมด้วยนะครับ
เอาทำไมได้กินไอติมก่อนแล้วครับ
เหนื่อยครับ
ทำไมเหนื่อยอะครับ
เพราะว่าเหนื่อยครับ
แล้วจะไปปั่นอีกไหมครับโอ้ข้างหลังแสงสวยมากเลย สดชื่นเย็นสบาย เปลี่ยนหมูให้เป็นกุ้ง <laughs> จะทำได้ไหมครับ
ได้วันนี้6 รอบ
6 รอบ
ต้องได้
ก็ไปให้10 รอบสิอีก4 รอบไปสิ
เดี๋ยวรอลูกมาก่อนพอดีลูกเอาจักรยาน
เป็นกำลังใจให้นะ ปั่นโค้งโชว์หน่อยได้ไหมครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ